เงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วม เตรียมโอนจ่าย 17 ก.พ. 66 24 จังหวัด พื้นที่ไหนบ้าง เช็คที่นี่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวความคืบหน้า การโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.รายงานความคืบหน้า การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 โดยธนาคารออมสินได้โอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยแล้วจำนวน 13 ครั้ง รวม 496,754 ครัวเรือน เป็นเงิน 3,183,584,000 บาท เมื่อวันที่ 20 24 31 มกราคม 2566 และวันที่ 1 2 3 6 7 8 9 13 14 15 กุมภาพันธ์ 2566 และเตรียมโอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัย ดังนี้ ครั้งที่ 14 นะครับปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือน ผู้ประสบภัยในพื้นที่ 24 จังหวัด ได้แก่พระนครศรีอยุธยา พิจิตร ลพบุรี นนทบุรี อ่างทอง นครราชสีมา นครปฐม ชัยภูมิ ปราจีนบุรี พิษณุโลก พะเยา ฉะเชิงเทรา สมุทรสงคราม เชียงราย สระบุรี ระยอง ตาก ศรีสะเกษ สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สุโขทัย ร้อยเอ็ด และสตูล ให้ธนาคารออมสินจ่ายเงิน 58,894 ครัวเรือน เป็นเงิน 329,866,000 บาท คาดว่าจะจ่ายเงินได้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ทั้งนี้ปภ.อยู่ระหว่างตรวจสอบเลขบัตรประชาชนของผู้ประสบภัยในพื้นที่ 12 จังหวัดจำนวน 5,312 ครัวเรือนจำนวนเงิน 26,600,000 84,000 บาท ได้แก่ จังหวัดชัยภูมิ สุโขทัย สุพรรณบุรี ขอนแก่น อุทัยธานี ปทุมธานี อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ และกาญจนบุรี ข้อมูลณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง 24 จังหวัดนะครับ ที่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางปภ.ก็จะได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมปี 2565 ให้แก่พ่อแม่พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยปี 2565 ทั้ง 24 จังหวัด ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ